มันเป็นดินสอเป็น
แม่ลองดมอันนี้สิ
อันนี้ก็คือเป็นดินสอเปลี่ยนไส้เป็นลายออปติมัสเหมือนกันนี่มีหน้านี้ด้วย
คุณเพื่อนเพ่เริ่มแต่แก้แต่ สวัสดีครับวันนี้พ่อ เชสมอชอจะมารีวิวของต้อนรับ
ต้อนรับเลย
อะไรอ่ะ
ต้อนรับวันเปิดเทอมครับ เย
เย้
้ วันนี้ก็คือเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยของน้องขุนพลนะคะ Welcome to School ก็เรามาเริ่มจากที่เราไปเลือกซื้อมาที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะในห้างโลตัสใช่ไหมครับ ก็จะเป็นนี่คือ ทาดา นี่เลย ว้าว เอาทีละคู่ เอาคู่นี้ก่อนเหรอเอาคู่นี้วางโอ้ตื่นเต้นนะเนี่ยขนาดเห็นแล้ว
โอ้นี่ ชอบ
คุณไปลองเองเลยใช่ไหม อันนี้ก็คือเป็นรองเท้าผู้ผ้าใบนะคะ
โอ้ มันมีกล้วยเขาแถมมา
โอ้มีล็อกซีด2อัน นี่เลยจุดเด่นก็คือมีล็อกซีดที่เราชอบ เดี๋ยวเราจะสะสมไว้ใช่ไหม อันนี้เป็นพลังส้มนะครับ นี่น่ารักมากเลย มีล็อกซีดด้วยเป็นของแถมอ่ะเจ๋งอ่ะไหนขอดูกล้วยหน่อย โอ้โห สวย ก็คือของมาไรเดอร์มันจะมีล็อกซีดให้ทุกคู่เลยอ่ะ อันนี้ได้มาอีกหนึ่งอัน ไหนขอดู อันนี้รองเท้านักเรียนนะคะ รองเท้าคัชชู เป็นส้มเหมือนกัน เอาวางซิเป็นล็อกซีดอะไรลูก
ไม่อันนี้เป็นเมลอนไม่ใช่ส้ม
อันนี้ไงตรงนี้ไง อันนี้เป็นส้ม แต่ว่าเมลอน เป็นคือได้ล็อกซีดเมลอนเนาะ สวยจังเลยอ่ะ ไหนดูซิ อ่ะ ขอวางโชว์สิลูกไหนวางซิ มาร์คไรเดอร์ เท่มากเลยนะเทอมนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเอาวางโชว์ก่อน นี่
ว่า
นี่ไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอ้โห
กระเป๋าเบนเทน
กระเป๋าดินสอเป็นแทนแกะเลย
แกะ
เพิ่งไปดูมาเมื่อวานอะไรจะแกะขนาดนั้น
ก็มันแกะ
ปกติจะใช้กระเป๋าปิกาจูของพี่เจแปนที่ส่งมาให้เนาะ
มัน ใช่
เทอมนี้ลองเปลี่ยนเป็นอันเล็กๆนะคะ
โอ้เป็นร่าง
นี่เลย
เป็นรูปร่าง
ให้ดูเลยขุนพลก็กำลังชอบเบนเทน เพราะว่าไปเจอเบนเทนที่เทอร์มินอลมา
หนูไม่รู้อ่ะ
นี่ ข้างในมันก็จะมี
โอ้
ให้ นี่โอ้เบนเทนสีเขียวหวานมากเลยอะ
ว้าว หนูเข้าไปในกระเป๋าดีกว่า
หมอชอบกับเชสเข้าไปแล้ว นอกจากเบนเทนยังไปเจอนี้มาอีกด้วย
Transform
ที่กำลังฮิตเลยนะคะ ขุนพลชอบเป็นตัวออปติมัสเนาะ มันมีทรานส์ฟอร์เมอร์ มันมีออปติมัสกับ
บับเบิ้ลบี
บับเบิลบีก็จะเป็นออกสีเหลือง
แต่ว่ามีทีมด้วยมันมีทีม
ลองแกะดู นี่ลองดูสิ
ว้า
มีลายทั้งหน้าทั้งหลังเลยอ่ะ นี่นี่ดูนี่สวยสวย
เป็น
นี่ลายข้างๆเป็นแบบนี้
มีพวงกุญแจออกซิมัส
ข้างหลังก็เป็นลายแบบนี้เหมือนกัน
เป็นหน้า
พวงกุญแจเป็นออปติมัสด้วยอ่ะ
ดีมัส
ดูสิ
ว้า
เท่จังเลยอ่ะลูกอ่ะเป
วเท่มากเลิ
ด
ย
ค่อยๆดึงลูกเดี๋ยวซิปมันจะแตก นี่ดึงจับตรงนี้เดี๋ยวอะไรนะมันจะหลุดพวงกุญแจจะหลุด
โฟม
สกุชชี
สกูชี่
่
บางคนชอบเรียกโฟมว่าสกูชี่
นี่ข้างในก็จะจุได้เยอะเลยนะ
ตลอด
ฟองน้ำ
เป็นฟองน้ำ
เป็นฟองน้ำ
หูยออปติมัสเท่มากเลยขอดูเบนเทนหน่อยรูปมาวางคู่กันสิ
โยนทิ้งไปเลย
ขอเบนเทนหน่อย เท่จังเลยอ่ะ
น้อง เข้าไปแล้ว
มีมอช่ออยู่ในนี้
ต่อไป ตรงนี้
ก็ไปเจอนี้มาอีกมันเป็นเซตมาเหมือนกัน
ทุกค นไม่เคยเห็นนี้เลยนี
แม่ก็เพิ่งเคยเห็นมันคือมันมีดินสอมียางลบปักเป็นที่เป็นแท่งอ่ะแล้วก็เป็นไม้บรรทัดแต่ไม้บรรทัดทำไมเป็น
่
อีกลายหนึ่ง ไม่เข้าใจเลย
ไม่เข้าใจ
อ้าวโชว์ดินสอก่อนลายออปติมัส
โอ้ แม่
เอาไปสองอัน
โอ้อันนี้ ทุกคนยังไม่เคยเห็นนี้ นี่ แล้วมันจะช่วยดูเพราะว่ามันทำอะไรได้
มันเอาไว้ลบตรงนี้อ่ะลบ
มันลบตรงนี้ได้ด้วย มันสำหรับลบครับ
ไว้ อ๋อไว้สำหรับลบใช่ไหมไหนแม่ดูสิ
ใช่
มีกลิ่นอ่ะ เออมันเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่เอ๊ะ กลิ่นเหมือน กลิ่นอะไรไม่รู้ว่า
มิ้นมิ้น
อ๋ออร่อยเอ้ยหอมหอม
มิ้น มิ้น
สวยเลยอ่ะเดี๋ยวแม่ให้ดูลายนี่
คนขอ
ออปติมัส
ลองดมอันนี้สิ
น่ารัก
ขอลองดมอันนี้
เท่จังเลยอ่ะเข้ากับ
คนแม่
หืม
ขอดมอันนี้ก่อน
โอเค
ไม่มันเป็นอันนี้เป็นปากกาเลยเป็นกินปากกาเลย อันนั้นเป็นมิ้น
ไม่ดินสอลูก
มันเป็นดินสอ
แม่ลองดมอันนี้สิ
อันนี้ก็คือเป็นดินสอเปลี่ยนไส้เป็นลายออปติมัสเหมือนกันนี่มีหน้านี้ด้วย ข้างในก็จะเป็นเปลี่ยนไส้แบบนี้น้องขุนพลยังไม่ได้ใช้แบบนี้ใช้เป็นแบบเหลา เห็นไหมพลดูเวลาเปลี่ยนไส้เห็นไหมเราก็มาต่อตูด ปึ๊ก <laughs> พอตรงนี้ตู้ใช่ไหมตู้ทู่ไม่ต้องเหลานะเปลี่ยนไส้นี่ ไม่เคยใช้ใช่ไหมนี
ใช่
ที่เชื่อให้เป็นแบบเหลาอยู่
ไม่ใช่ที่บ้าน
อันนี้เอาไว้เขียนเล่นที่บ้านเนาะ เท่มาก
นี่ มันจะทำอะไรให้ดู
แล้วก็เป็นสี
ถ้าอย่างนี้หมดก็ต้องอย่างนี้เลย
ใช่ สีอันนี้
มันยังไม่ได้เลย
อ๋อเหรออ๋อมันเปลี่ยนได้ด้วยเหรออันนั้น
เขาก็ตอบใช่เหมือนกัน
อ๋ออ๋อนี่เอาไม่รู้ไม่เคยมีแบบนี้มันเป็นสมัยใหม่ ปึ๊กนี่พอเราลบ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 แล้วมันทู่แล้วเราก็เปลี่ยนได้อ่ะดึงออกอ่ะพลใส่ แต่ต้องดันแรงๆนะ
มันมี
มันเป็นกลิ่นมิ้นท์เลยอ่ะ
มันเป็นกลิ่นหอม
มิ้นท์มันคือมิ้นท์
นี่ปุ๊อุ้ยแน่นนี่
มันเป็นเสียงมิ้นท์เลยอ่ะมันเป็นกลิ่นมิ้นท์
ปิดฝา ไปเจอดินสอสีถูกมายี่ห้ออะไรเนี่ยไม่รู้ว่าจะระบายดีเปล่า
โอ้ ย มีก่อน
ไหนชื่อยี่ห้อเนี้ยค่ะ
มีก่อนชัวมีก่อน
คอลีนเป็นแบบว่า
มีอยู่
ทูโทน เป็นสองสีในแท่งเดียวกัน ตอนแรกจะเอาเป็นสีเดียว แต่น้องขุนพลบอกว่าเวลาหยิบสีหนึ่งมาแล้วจะระบายอีกสีหนึ่งขี้เกียจหยิบ ก็สมมุติว่าระบายสีเหลืองแล้วจะระบายอีกสีหนึ่งก็จะได้พลิกเอาสีเขียวมาอย่างนี้เลย ไม่ต้องหยิบซ้ำ ก็โอเค ยังไม่หมดเพียงแค่นั้น มีดินสอที่มียางลบด้วยมิกกี้เมาส์
โยนทิ้งเลย
อันนี้ไปเจอมาก่อน อันนี้แม่ชอบแม่ก็เลยซื้อให้
พอโยนได้ก็จะได้เป็นอย่างนี้เลย
ชอบแล้วสิ ชอบยางลบ
มิ้น
แล้วก็มีกระเป๋านี้ด้วยที่จะต้องเอาไปโรงเรียนทุกวันจันทร์นะคะพอใส่ชุดว่ายน้ำผ้าเช็ดตัว แล้วก็ชุดเปลี่ยนไปเนาะ เป็นโปเกเอ้ยเป็นโดเรมอน มีซิปด้วยนะ อันนี้คือแม่ชอบก็เลยซื้อให้
โอ้ คนจะเอาอันนี้ไป
สีหวานมากเลยอ่ะ เข้ากับหน้าคนเลย
โอ้ถ้า
เอาถุงเท้ามาโชว์
ลบ อ้าวไม่ลบทูแล้วไง
ไหน นี่ไปเจอกันหรือเปล่า ใครไปเดอะมอลล์จะเห็นนะ เป็นถุงเท้าลายโปเกมอน เอ้ยโลตัสขอโทษค่ะ ก็จะเห็นคู่ละ39 บาทเนาะ แพงอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นลายน่ารักอะ่ะ อันนี้เป็นปิกาจู ฮาริมารอนนะคะ
โอเค
เจอแค่2ลาย ถ้าเกิดมีลายอื่นก็มีนะ แต่ว่ามันคู่ใหญ่
พ่อลองให้ดม ให้ดม
อ้าว แล้วก็
หอม
ทีนี้ไปโรงเรียนต้องห่อขนมไปด้วย ขนมเบรก คุณพลจะไม่กินของที่โรงเรียน จริงๆแล้วไม่ค่อยอยากให้กินกรุบกรอบเท่าไหร่ แต่แบบนี้กินได้ เพราะว่ามันมีของแถม
เย้เย้
เราไม่ได้ซื้อมาแค่แพ็คเดียว เราซื้อมาถึง
13
3 แพ็ค <laughs> นี่
ก็มัน12
โอเค ห่อแพ็คหนึ่งมี 12 ห่อ
12แล้วก็อันนี้12แล้วก็12เป็น10
24
24
ใช่ เดี๋ยวเราจะมารีวิว
เยอะ แกะเลย
แกะการ์ดนะคะ
นี่มันไม่ใช่
การ์ดอะไรนะ
ปัด ว่ามันคู่
Transformer อยู่ในนี้นะคะเดี๋ยวจะมาลุ้นการ์ดอีก
ถ้ามันคู่แล้วเราไม่อยากกดลงไปต้องทำอย่างนี้
เอาไว้
ต้องอย่างนี้นี่
เอาเก็บ
คนจะทำอะไรให้ดู
หมดหรือยัง ของใหม่หมดยัง
คนนี้จะทำอะไรให้ดู
ที่ไปช้อปปิ้งก็มีแค่นี้นะคะ
นี่
นี่
โอ้นี่
อันนี้โชว์คนโชว์ นี่เล
โอ
ย
้
เยอะมาก ขอบอก ไม่ใช่เยอะมากหรอก น่ารักมาก
คนอยากแกะอันนี้ก่อนเลย
โอเค ถ้างั้นก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนละกันนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาเปิดกระเป๋านักเรียนน้องขุนพลดูว่ามีอะไรบ้างนะ ทั้งของเก่าของใหม่นะคะ สำหรับวันนี้น้องขุนพลคงจะต้อง
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนแล้วต้องทำยังไง
สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามให้กดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย